สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมการเลี้ยงผึ้งที่บ้านคุณยายนะคะ เป็นผึ้งในกล่องเนาะ แล้วน้ำผึ้งเดือน 5 เพื่อนๆเอ้ย หวานจับใจเลยค่ะ เรามาดูนะคะว่าแกเลี้ยงยังไงเนาะ ก่อนอื่นคือจะต้องเลือกสถานที่ที่จะตั้งรังผึ้งก่อนนะคะ ตั้งกล่องผึ้งเนาะ โดยเลือกพื้นที่ที่มีอาหารของผึ้งด้วยนะ อุดมสมบูรณ์ มีดอกไม้ มีต้นไม้นะคะ ลมเย็นด้วยอยู่ใต้ต้นไม้แล้วก็ไม่มีลมโกก ไม่มีลมพัดแรงเกินไปนะคะเพื่อนๆ ห่างจากแหล่งชุมชนด้วยจ้ะ คุณยายแกก็เอามาไว้ท้ายสวนเลยค่ะ ท้ายๆไม่ค่อยมีใครเดินมาทางฝั่งนี้เนาะ เห็นผึ้งบินเข้าบินออกอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าผึ้งจะมาบินเข้าบินออกอย่างเงี้ยง่ายๆนะคะเพื่อนๆ จะต้องมีการล่อผึ้งด้วยนะ เป็นวิธีที่ดีที่สุดเลยค่ะ ช่วงเวลาที่เหมาะสมก็คือช่วงที่หมดฤดูฝน และพืชกำลังที่จะออกดอก ดอกไม้ออกดอกนั่นเองเพื่อนๆ การล่อผึ้งก็คือจะต้องเตรียมไข่ผึ้งบริสุทธิ์เนี่ยไปทาทั้งด้านนอก และด้านในของฝากล่องนะ ด้านหน้ามีรูให้ผึ้งเข้าออกได้ และควรตั้งให้สูงจากพื้นประมาณ 50-1 เมตรด้วยค่ะ และก็ควรดูแลทำความสะอาดรังผึ้งด้วย ไม่ให้มีมดมาอาศัยอยู่นะ โดยการตรวจสอบทุก 7-10 วัน และบริเวณนั้นจะต้องอุดมสมบูรณ์แล้วก็ร่มรื่นด้วยนะคะ มีดอกไม้ดอกของผลไม้เนี่ยผึ้งก็จะมีอาหารมาทำน้ำผึ้งให้เราได้รับประทานเนาะ บ้านคุณยายแกเลี้ยงไว้นะคะ แกทำไว้3กล่องนะเพื่อนๆ โอ้โห ร่มรื่นแกเอาทุกอย่างเลยค่ะ มีฮอดการเลี้ยงผึ้งไว้กินน้ำหวานเดือน 5ด้วยจ้ะเพื่อนๆ ตามภาพที่เราถ่ายให้ดูเลยจ้า